ข่าวว่ามีคนบอกว่าเขาสามารถจองบัตรเดี่ยวได้มากกว่า ยี่สิบห้า ใบหรือเปล่าเอ่ย
แน่นอนครับบอสบางคนเนี่ยจองได้ร้อยใบนะที่ข่าวเขาออกมาเนี่ย
หรือ อ่า เป็นกระแสเป็นประเด็นแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามีการเคลียร์ริ่งกันเรียบร้อยแล้ว
ใช่ฮะ ครับและที่สำคัญก็คือมีการเพิ่มรอบด้วยใช่ไหมเอ่ย
นะครับ อ่าล่าสุดนี่พี่โน้ตประกาศแล้วนะครับว่าจะเพิ่มรอบเดี่ยวในวันที่
ครับ
สิบสี่ กันยา
อ่า
นะฮะใครที่อยากจะดูรอบ สิบสี่ กันยาก็สามารถซื้อบัตรได้
ครับ
ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้
ฮะ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด โมงเชื่อไหม สิบเอ็ด โมงก็คือวันนี้นี่ใช่ไหม
วันนี้เลย วันนี้เลยวันนี้เลยครับผม
วันที่ สิบเอ็ด กันยาเหรอฮะ
ใช่ฮะนี่
อ๋อ สิบสี่ กรกฎาคมเออเร็วเร็ว
วันนี้ครับ ใช่แล้วครับผม
คิดว่า สิบเอ็ด โมงจะขายหมดภายในกี่นาที ผมว่า สอง นาที
ได้บัตรหรือยังคุณได้บัตรหรือยัง
ผมซื้อแล้ว
เดี๋ยวผมจองให้
ต้องขอบอกของโน้ตอุดมเนี่ยถึงแม้จะเป็นเพื่อนพ้องที่รักกันขนาดไหนเนี่ยหนึ่งไม่มีบัตรฟรี
ครับ
นะฮะ ไม่จริงๆไม่มีบัตรฟรีสองคือว่าคุณจะต้องไปซื้อเองผมถามพี่โน้ตพี่โน้ตครับตกลงต้องทำยังไงบ้างบัตรเดียวมึงไปซื้อเอาเองไทยทิคเก็ตเมเจอร์
อ่า
<laughs> เราก็เลยไปซื้อเอาเองนะครับซื้อให้คุณเรียบร้อยแล้วด้วย
ครับ โอ้ขอบคุณมากพี่
ซื้อให้ซื้อให้ธัญญาแล้วก็กุ๊บกิ๊บเรียบร้อยแล้วด้วยนะคนละสองใบ
เย
ดีมาก
้
ดีมาก ดีมาก thank you เลย ขอบคุณค่ะ
โอ้ยโอ๊ยทำไมผมรู้สึก
เอ้า จบแล้วเอ้าคลิปจบแล้วทำไม
เอาจะไม่ได้ดูเลย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
อ้าวหนูยังไม่ได้ดู
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเล
ตรงนี้นะคะ
ย